ที่พักบ้านคาที่มี ATV ให้ขับท่ามกลางวิวสวนสับปะรดแบบนี้มีลำธารให้แช่น้ำชิลๆ
มี
feel แม่กำปองมีห่วงยางเรือยางแพไม้ไผ่ให้เล่นฟรีแล้วยังมีอ่างให้ตีฟองแช่น้ำฟินๆแบบนี้เลยคลิปนี้พามาพักกันที่มองวิวรีสอร์ทอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีเป็นที่พักที่มาได้ทุกฤดูจริงๆนะทุกคนแล้วช่วงที่เรามาคือฝนตกพรำๆบรรยากาศคือเขียวขจีไปหมดฮิวใจสุดๆไปเลยไปจนถึงท้ายคลิปเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นส่วนลดมาบอกด้วยนะทุกคน
มี แล้ว คลิป เป็น แล้ว มัน ดู
welcome drink ที่นี่จะเป็นอิตาเลียนโซดาสีสันสดใสห้องที่เราพักวันนี้จะเป็นห้องสำหรับ
ส่วน
2 ท่านมีอ่างให้แช่น้ำกับ
มี
bath bomb เตรียมไว้ให้พร้อมไม่ต้องจ่ายเพิ่มนอนห้องพัก
นอน
feel กระท่อมไม้ไผ่กับบรรยากาศอันแสนสดชื่นภายในรีสอร์ทรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างแท้จริงอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาพักที่นี่คือการได้ขับ
รู้ อีก คือ
ATV ชมวิวไปตามไร่สับปะรดตัดกับภูเขาและขอบฟ้าเบื้องหน้าวิวดีมากทุกคนนี้พี่เขายังพาแวะลำธารลับๆที่เขาตั้งใจจะทำให้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของกิจกรรมขับ
ที่ รุด ที่
ATV มื้อเย็นก็ฝากท้องไว้ที่นี่ได้เลยนะทุกคนอาหารอร่อยราคาไม่แรงอาหารเช้าของที่นี่ก็จะง่ายๆประมาณนี้ตั้งแต่วันที่
มือ อา ตั้ง
16 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2568 ที่พักทุกแบบของที่นี่ลดราคาทั้งหมดยกเว้นวันเสาร์และวันหยุดนะคะจะเป็นบ้านกระท่อมบ้านทรง
ที่ จะเลิก
A-frame บ้านหลังใหญ่พี่อ๊อดเขาก็ลดราคาให้ทั้งหมดรายละเอียดตามนี้เลยนะทุกคนสำหรับลูกค้ากรุ๊ปใหญ่ที่ต้องการเหมารีสอร์ทเพื่องานจัดเลี้ยงแบบเป็นกันเอง
ราย
ทางรีสอร์ทจะฟรีน้ำแข็งให้ตลอดงานใครมองหาที่พักบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติแนะนำว่าลองมาพักที่นี่ดูสักครั้งมองวิวรีสอร์ทบ้านคารับรองได้เลยว่าจะต้องมีครั้งต่อๆไปอย่างแน่นอน
ใคร แนะ มอง รับ